Hi อ่าผมขอถามคำถามได้ไหม เคยเห็นไข่ฝรั่งไหม คุณอยากเห็นไข่ผมไหม
ไม่
อ้าวมันมันแค่สี่อันนะ มันใหญ่มาก เห็นไหม เคยเห็นไข่ฝรั่งไหม เคย ขอจับนมได้ไหม
ขอจับไข่ได้เปล่า
ผมชื่อ My Mate Nate
และผมเพื่อนซีตัวแสบครับ
แล้วคลิปนี้คือขอจับนมผู้หญิงตอนที่สอง Let's go. ขอจับไข่ได้ไหม อ้าวผมไม่ได้คุยกับคุณ
นี่ครับ
ขอบคุณมาก มันราคาเท่าไหร่
สี่สิบบาทใหญ่ด้วย
ใหญ่มาก
ตูมเลย
พี่ครับนมใหญ่จังเลย ขอจับนมได้ไหม ได้ ขอบคุณมาก มันราคาเท่าไหร่
สามสิบห้า
เออ
ขาวด้วย
พี่เคยเห็นไข่ฝรั่งไหม อยากเห็นไหม ทำไม ผมผมมีสี่ใบคุณชอบไหม ชอบไหม คุณชอบไข่ไหม
โปรตีนเยอะโปรตีนเยอะ
อ๋อผมทีนี้ใช่ เออแสดง เอ้า คุณอยากเห็นไข่ผมไหม
ไม่
เอาทำไมผมผมมีสี่ใบ
บ้าเหรอ ไม่ไม่
มันมันพิเศษมาก ผมไม่เหมือนคนอื่นนะ
อะไร
เลิกดูดูดูไข่สี
อ๋อ
หนึ่งสองสามสี่มันใหญ่มากใช่ไหม คุณชอบไข่ฝรั่งไหม
<laughs> อันนี้อันนี้อยู่ไทยก็มีไม่เห็นเกี่ยวกับฝรั่ง
อ๋อเหรออ๋อโอเค แสดงว่าของไทยกับฝรั่งก็ใหญ่เท่ากันใช่ไหม ว้าว นมเขาจังเลย ขอจับนมได้ไหม
ได้ครับ
ขอบคุณมากครับ มันราคาเท่าไหร่
สามห้าบาท
สามสิบห้าบาท โอ้
ทั้งใหญ่ทั้งขาว
ขอจับนมได้ไหม อ๋อโทษทีมันราคาเท่าไหร่
สามห้าบาท
สามสิบโอ้ มันขาวจังเลย
ใหญ่เลยใหญ่มาก
ขอจับนมได้ไหม
ไอ้ยพี่ไอ้นี่
ขอบคุณมาก คุณชื่ออะไร
เออชื่อดีมค่ะ
อ่ายินดีที่ได้รู้จัก
พี่เน็ตอะไรนะอะไรสักอย่าง
ถูกต้อง เยี่ยม สวัสดีครับ
อ่ะถือถือหน่อย
ได้ แล้วคุณสูงเท่าไหร่
ฮะ
สูงเท่าไหร่
แหมร้องสิ
โอเคหนึ่งสองสาม เฮ้ย อืม ขอถามคุณเคยดูไข่ฝรั่งไหม
No no no
no no แล้วผมผมพิเศษนะ เพราะว่าผมผมมีไข่สี่ใบนะ
เออไม่ไม่ไม่
อยากดูไหม
ไม่ไม่ไม่
อ้าวทำไม
ไม่ชอบ
อ้าวคุณไม่ชอบไข่เหรอ ผมคิดว่าทุกคนชอบไข่ คุณชอบไหม
No
อ๋อ
โปรตีนสูงมากกินไม่ได้
พอ กินไม่ได้เหรอ อ่า คุณอยากดูไข่ผมไหม ผมผมไม่เหมือนคนอื่นนะผมมีสีใบ จริงๆนะ ดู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  เห็นไหมหนึ่งสองสามสี่คุณชอบไหม ชอบไข่ผมไหม ชอบไหม <laughs> ขอจับไข่ได้ไหม เอ้าโทษทีผมไม่ได้คุยกับพี่
นี่ไงครับเอาเลยครับดูเลยเต็มที่
มันเท่าไหร่เอาหนมเขาขอจับได้ไหมขอจับนมได้ไหม อ๋อขอบคุณมากครับมันราคาเท่าไหร่
ได้ครับ สามสิบห้าครับ
สามสิบห้า อาม คุณเคยเห็นไข่ฝรั่งไหม
เออ
คุณเคยเห็นไข่ฝรั่งไหม
ไม่เคยอะ
อยากเห็นไหม
ไม่อยาก
อยากอยากดูอยากรู้ไหมมันใหญ่แค่ไหน ดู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 มันใหญ่เท่านี้ มันใหญ่ไหม ใหญ่มากไหม
ไม่ใหญ่อะ
อ้าวไม่ใหญ่ของคุณไข่คุณใหญ่กว่าไหม <laughs> เคยดูอ่าเรียกว่าอะไรไข่ฝรั่ง
ไทยฝรั่ง
ไข่แบบ
พวกพวกฝรั่ง
ไม่ไม่ไข่แบบ ไข่ฝรั่ง
อ๋อ
เคยดูไหม
เฮ้ย
อ้าวเคยเหรออยากอยากดูไหมอยากดูไหม
ฮะ
คุณอยากดูไข่ผมไหม
อยากดู
อยากดูเหรอ ผมผมพิเศษนะผมไม่เหมือนคนอื่นผมมีสีใบ คุณชอบไหม
ไม่เอา
อ้าว มันมันสีใบแบบนี้ คุณชอบไหม
เอ๊ะ
คุณชอบไข่ไหม
ไม่เอาใคร
อ๋อโอเคโอเคขอโทษครับ นมเขาจังเลยขอจับนมได้ไหม อ๋อเยี่ยม
อืม
ขอดูดได้ไหม
โอ้ยเต็มที่เลย
เต็มที่เลยขอจับไข่ได้ไหม ขอจับไข่ได้ไหม
เออ
อ๋ออ๋อโทษทีโทษทีขอบคุณมากครับ
ได้ครับนี่นี่ครับนี่ครับ ครับผม
<laughs>
ใหญ่ๆเลยอุ้ม
พอจับไข่ได้ไหม ได้ไหมอ๋อขอบคุณมากมันราคาเท่าไหร่
ๆสี่สิบบาทฟองละสิบบาท
สี่สิบบาท
อืม ใหญ่ด้วย
ขอขอจับนมได้ไหม ขอจับนมได้ไหมอ๋อขอบคุณมากมันราคาเท่าไหร่
ฟองสามห้า
สามสิบห้าบาท
ทั้งขาวทั้งใหญ่เลย
โอ้ถามพี่อยากดูไข่ผมไหม อ้าวผมถามจริงๆผมไม่เหมือนคนอื่นนะ
โอ้ยไม่เป็นไร
ผมผมพิเศษผมมีไข่สี่ใบ
เหรอ
ใช่
เอาไม่เป็นไรครับ
แน่ใจไหม
ขอบคุณขอบคุณครับ
ทำไมนี่แหละนี่แหละมันไม่มีอะไรพิเศษ
เดี๋ยวผมรีบไปสอบ
อ๋อเหรอ
<laughs>
อ๋อแล้วคุณชอบไข่ฝรั่งไหม
อ๋อไม่ครับ
อ๋อ ขอบคุณมากที่ดูคลิปวิดีโอของเราถ้าเกิดคุณชอบอย่าลืมกดติดตามที่ช่อง YouTube ของผม My Mate Nate และอย่าลืมกดติดตามที่ช่อง YouTube ของเพื่อนผมด้วย
ห้าห้าห้า Infinity นะครับ
ขอบคุณมากครับเจอกันอาทิตย์หน้า